มงคลวานงานวันเกิดประเสริฐค่า เก้าสิบห้า อายุวัฒน์จำรัสศรี รัตตัญญูผู้ชี้นำธรรมเพรี หลวงตาชีศรีศาสตร์พุทธวิสุทธิญาณ หนึ่งชีวิตสำฤทธิ์ผลบนทางฝัน จากวันนั้นถึงวันนี้ที่สืบสาน พุทธบุตรสุดแกล้วกล้าปีชาชาญ ปณิธานงานสอนธรรมพระสัมมา พระนักสู้ครูแนวหน้าวาจาสิทธิ์ พระนักคิดนักเขียนเทียนสองล่า ภูมิธรรมแจ่มแจ้งชัดวิปัสสนา ภูมิปัญญากล้าคมสมเมธี พระราชมงคลรังสีมณีสงฆ์ ผู้ทำรงพุทธธรรมนำวิถี เกียรติคุณเกริกฟ้าบารมี ชีวิตพลีเพื่อธรรมอันอำไพ เก้าสิบห้า ชีวานันโท ร่มโพสี อีกหนึ่งปีทวีคุณบุญยิ่งใหญ่ เย็นร่มธรรมช่ำดวงจิตศิษย์ใกล้ไกล ณวัดไทยดีซีปลื้มปรีดา ขออำนาจพระไตรรัตน์พิพัฒน์ผล บันดาลดลให้ชนชื่นยืนพรรษา ศูนย์รวมจิตมวลศิษย์พร้อมน้อมสักกา มุทิตาพุทธาจารย์สุขสารเทิน กับผมพระมหาศรีสุพรอัตตทีโปเปรียญธรรมเก้าประโยคร้อยกองถวายในนามคณะศิษยานุศิษย์